เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทรงพระเจริญ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือกรุงศรีภายในพระอุโบสถวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหาร มีงานจิตรกรรมฝาผนังดั้งเดิม ที่เขียนตามคติโบราณ เป็นลายดอกไม้ร่วงบนพื้นสีดำ ส่วนจิตรกรรมในยุคหลัง เขียนภาพเล่าเรื่องพุทธประวัติบนผนังระหว่างหน้าต่าง ส่วนงานศิลปกรรมชิ้นเอก คือจิตรกรรมภายในกรอบที่แขวนไว้เหนือประตูหน้าต่าง เขียนเรื่องรัตนพิมพวงศ์หรือตำนานพระแก้วมรกตซึ่งตามปกติแล้ว ภาพในกรอบลักษณะนี้มักเป็นภาพสไตล์จีน เช่น ภาพเครื่องตั้งเครื่องโต๊ะ ดอกไม้พันพฤกษา หรือวรรณกรรมจีน เพราะเป็นสินค้าที่นำเข้ามาจากจีน แต่ที่วัดหงส์รัตนารามนั้นแตกต่างออกไป จึงเป็นจิตรกรรมภายในกรอบที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ พบเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย